ความคิดเป็นของวิสัยของจิต สภาวะจิตบางช่วง มันก็จะชอบคิดชอบปรุง บางช่วง มันก็จะไม่ชอบคิดชอบปรุง ความคิดปรุงแต่ง ความคิด จิตมันคิดถึง สิ่งรู้ทั้งหลาย มันก็เป็นเพียงอารมณ์ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ มันเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้เกิดอารมณ์ ความคิดเป็นเรื่องธรรมดาของจิต การเห็นก็เป็นวิสัยของตา การได้ยินก็เป็นวิสัยของหู กลิ่นเป็นวิสัยของจมูก รสก็เป็นวิสัยของลิ้น สัมผัสก็เป็นวิสัยของกาย ความนึกความคิดก็เป็นวิสัยของจิต สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อารมณ์ แต่เป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ อารมณ์คืออะไร อารมณ์คือความยินดี ความยินร้าย ความพอใจ ความไม่พอใจ ความชอบใจ ความไม่ชอบใจ เกลียด อันนี้เป็นอารมณ์ ถ้าหากว่าจิตคิดปรุงแต่ง มันก็สักแต่ว่าคิด คิดแล้วก็ทิ้งไป คิดแล้วก็ทิ้งไป ไม่ยึดอะไรมาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง มันก็ไม่เกิดอารมณ์ เพราะฉะนั้น ความเป็นไปของจิตนี่ บางครั้งมันก็คิดไม่หยุด อยากให้หยุด มันก็ไม่ยอมหยุด แต่บางครั้งมันก็เอาแต่หยุด อยากให้มันคิด มันก็ไม่ยอมคิด เพราะฉะนั้นทางปฏิบัติ ถ้าเวลามันต้องการหยุด ให้มันหยุดไป เวลามันต้องการคิด ให้มันคิดไป แต่ให้เรากำหนดสติรู้ รู้รู้ รู้รู้ไป ว่ามันหยุดนานเกินไป มันไม่ยอมคิด เราก็หาอุบายสร้างความคิดขึ้นมาบ้าง ฝึกให้มันเกิดพลังงาน จิต ไปอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เป็นจิตที่ไม่มีพลังงาน อย่าไปอยากให้มันนิ่งๆ เฉยๆ ถ้าหากว่ามันคิดมากเท่าไรยิ่งดี ถ้าอย่างสมมุติว่าการเจริญวิปัสสนา เราต้องพิจารณาเบญจขันธ์ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อเราพิจารณาไป จิตมันสงบ จิตมีพลังทางสมาธิ สมาธิมั่นคง สติเข้มแข็ง มันจะทำให้จิตคิด คิดมากขึ้นมากขึ้น แต่อารมณ์เก่าที่เราตั้งใจพิจารณา อยู่มันจะทิ้ง ทิ้งหมด มันจะไปสร้างความคิดใหม่ขึ้นมา อันนี้คือลักษณะของจิต ที่เป็นสมาธิตามธรรมชาติ เราเอาปัจจุบันเป็นหลัก แม้แต่ความเสื่อมความเจริญของสมาธิ หลวงปู่มหาบัว ท่านก็ให้ใน ไว้แล้ว ท่านบอกว่า ความเสื่อมความเจริญของสมาธิ มันก็เป็นเพียงอารมณ์จิต เมื่อก่อนเรามาดีใจเสียใจอยู่กับความเสื่อมความเจริญของสมาธิ มันก็ได้อยู่แค่นั้น มาภายหลังตัดปัญหา มันจะเสื่อมจะเจริญช่างมัน เราจะเอาสติตัวเดียว พอมากำหนดเอาสติตัวเดียว มันก็ดำเนินไปด้วยดีท่านว่าอย่างนั้น ความนึกความคิดของจิตไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้จิตมัวหมอง มันเป็นการบริหารจิต ทำให้จิตมีสติสัมปชัญญะเข้มแข็ง ถ้าจิตไปกำหนดรู้ความคิดอันนี้คือธรรมานุ ปัสสนาสติปัฏฐาน จิตมันพิจารณาธรรม เองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามันไปนิ่งรู้อยู่ในจิตอย่างเดียว ไม่มีอาการไหวติงอันนี้เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และพร้อมๆกันนั้นถ้าหากว่ากายกับจิตยังเสพสัมพันธ์กันอยู่สุขทุกข์มันเป็นสิ่งที่เกิดที่ยาก จิตเขา ก็ต้องรู้เอง แต่ถ้าหากช่วงใดที่จิตมันถีบตัวออกจากร่างกายแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับร่างกายตอนนั้นสุขทุกข์มันไม่มีแม้อาการแห่งความคิดอย่างสามัญธรรมดาก็ไม่มี แต่ในช่วงนั้นมันอาจสามารถ รู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่มันคิด คิดไม่เป็นรู้แล้วมันก็บันทึกข้อมูล ไว้พร้อมหมด พอมันย้อนกลับมาสัมพันธ์กับกายอีกทีหนึ่ง มันจึงจะเกิดปัญญา ค้นคิดพิจารณา ของมันไปเอง การพิจารณาของมัน ก็คือความคิด ความคิดนั่นเอง